สวัสดีครับ อยู่กับโบ๊ทโบ๊ทอีซูซุนครปฐมโปรโมชั่นดีที่สุดนะครับ วันนี้โบ๊ทจะมาพาชมกับเจ้า Hi-Lander X Series นะครับผมนะครับคันนี้เป็นโฉมใหม่นะครับ มาพร้อมกับสีเทาแลมโบเดิมทีรถจะมีทั้งสีเทาแลมโบและสีขาวนะครับผมราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 950,000 บาทนะครับผมโปรโมชั่นใช้เงินออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ 89,000 บาทนะครับจบหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะครับหรือถ้าแต่งซิ่งโบ๊ทจัดให้ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ วันนี้โบ๊ทจะให้ดูเป็น รูปแบบและแนวทางก่อนนะครับสำหรับรถเดิมๆนะฝากเดี๋ยวไปดูกัน ด้านหน้านะครับมาพร้อมกับสติกเกอร์ คาดดำนะครับผมตัดระหว่างสีเทากับสีดำนะครับผมกระจังหน้าด้านหน้านะครับ มาพร้อมกับวัสดุสีดำดำสลับแดงนะครับ ไฟ daylight นะครับทั้งสองฝั่งเลยติดสว่างเวลาสตาร์ทรถนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูข้างๆกัน ด้านข้างนะครับมาพร้อมกับโลโก้ X Series อยู่ตรงนี้นะครับ VIP สุดๆ ล้อแม็กเดิมโรงงานให้มาพร้อมขนาด 18 นิ้วนะครับอารัดยาง Bridgestone นะครับผมไซส์ยางเดิมโรงงานจะเป็น 265/60 นะครับ ขอบ 18 ทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ นี่จะมีบันไดแล้วก็จะมีล้อด้านหลังอยู่ข้างหลังนะครับ เพิ่มความสวยงามด้วย roll bar นะครับของด้านหลังอยู่ตรงนี้นะครับผม นะครับ ด้านหลังก็จะมีสติกเกอร์ สีดำนะครับ เพื่อตัดกับสีเทาแลมโบนะครับ พร้อมไฟ LED ไฟ LED ทั้งสองฝั่งแล้วก็มีโลโก้ X Series อยู่ตรงนี้นะ นะครับสำหรับ X Series ก็จะมีกระบะ liner เดิมมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผม นะครับ อันนี้โรงงานติดตั้งมาให้เลยนะครับ นะครับภายในเรียบหรูนะครับมาพร้อมกับโลโก้สีแดงที่เป็นเอกลักษณ์ของ X Series เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวสูงเนี่ยจะเพิ่มของเรื่องของ Cruise Control ด้านขวามือมานะครับผม พี่ๆคนไหนสนใจที่จะใช้ตัว Cruise Control เนี่ยสามารถทักมาหาโบ๊ทหรือพี่คนไหนที่ซื้อรถโบ๊ทก็จะแนะนำให้วันออกรถอยู่แล้วนะครับ อ่ะมาเริ่มจากด้านบนเลยนะครับ จะมีที่เก็บอุปกรณ์อยู่ด้านนี้นะครับ มาพร้อมกับ soft touch นะครับ ตัวนี้จะเป็นหนังนะครับ จะนิ่มไม่ใช่พลาสติกนะครับ หน้าจอเดิมโรงงานให้มาพร้อมขนาด 7 นิ้วนะครับผม เรื่องแอร์เราก็จะมี ครอบโครเมียมเพื่อความหรูหรานะครับ ทั้งที่แอร์และที่เกียร์ด้วยนะครับ ช่องเก็บของ สำหรับผู้โดยสารที่นั่งด้านหน้านะครับ ก็จะให้ 2 ช่องช่องนี้ นะครับ แล้วก็ด้านล่าง นะครับผม สำหรับ X Series นะครับ แผงข้างประตูสามารถพับกระจกได้แล้วนะครับ แล้วก็ปรับกระจกซ้ายขวานะครับ ตัวล็อกกระจกก็ไม่มีอะไรประมาณนี้ นะครับแผงข้างประตูอย่างที่โบ๊ทบอกอันเมื่อกี้คือฝั่งคนขับนะฝั่งคนนั่งกรุหนังทั้งรอบคันนะครับผมเบาะที่ให้มาก็เป็นเบาะ Coolmax นะครับเบาะ Coolmax เดี๋ยวโบ๊ทแอบเปิดให้ดูนิดนึง เบาะ Coolmax นะครับ เป็นเบาะที่ระบายความร้อนได้ดีในกรณีที่จอดตากแดดนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย นะครับ สบายมากเลยนอนนี่เลย <laughs> นอนเลยแล้วกันนะอ่ะนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับพอดีเป็นรถใหม่นะครับก็แค่มาขออนุญาตถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับ โอเคแล้วก็จะมีแอร์หลังอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับพร้อมที่ชาร์จ USB อยู่ข้างล่างซ้ายนะเห็นไหม โอเค เอาล่ะครับนี่ก็จะเป็นภาพรวมนะครับของเจ้า X Series สีเทาแลมโบนะครับสำหรับตัวสูงมี2สีนะครับสีขาวและสีเทาแลมโบนะครับผมพี่ๆคนไหนสนใจโบ๊ทมีโปรโมชั่นใช้เงินออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ 89,000 บาทนะครับพร้อมแต่งซิ่งได้เลยนะครับผมนะครับก็ยังไงโบ๊ท ฝาก Isuzu นครปฐมโปรโมชั่นดีที่สุดแต่งครบจบในที่เดียวด้วยนะครับพี่ๆคนไหนสนใจรถรุ่นไหนก็ติดต่อมาหาโบ๊ทหรือโทรมาที่ 0943214664 นะครับแล้วพบกันว่าพรุ่งนี้เราจะไปรีวิวรถคันไหนกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ